สวัสดีครับ ผมเฮียหยีร้านยางบุญกิจนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำยางยี่ห้อหนึ่งนะครับที่ผลิตในประเทศไทย แต่ไม่ค่อยจะดังเท่าไหร่ในประเทศไทยนะครับ แต่เราได้ส่งออกไปขายในโซนยุโรปแล้วก็โซนอเมริกานะครับ ซึ่งผมได้มีโอกาสได้ไปที่อเมริกาแล้วเห็นยางตัวนี้ใส่ในรถตระกูลพวกรถจี๊ปแล้วก็รถกระบะขนาดใหญ่ในโซนอเมริกานะครับ ก็มีโอกาสที่จะได้สัมผัสยางตัวนี้แล้ว ที่ร้านก็มียางตัวจริง ก็เลยอยากจะมาแนะนำแล้วก็นำเสนอเกี่ยวกับยางตัวนี้ให้ลูกค้าได้เข้าใจและได้เห็นนะครับว่า ยางไทยตัวหนึ่งนะครับที่ได้มีคุณภาพดีและสามารถส่งออกไปขายในโซนอเมริกาแล้วก็ฝรั่งเอาไปใช้งานลุยได้จริงๆนะครับ
เอ่อมาครับ คราวนี้เรามาดูยางตัวจริงกันนะครับ ยางตัวจริงของที่ผมได้อธิบายไปเบื้องต้นนะครับ ก็คือตัว Falken อาร์ ที ศูนย์หนึ่ง นะครับ Falken อาร์ ที ศูนย์หนึ่ง ยางตัวนี้มีดอกยางที่ลึกนะครับพวกหินดินทรายหินแหลมเวลาติดจะสลัดออกได้เร็วนะครับ จุดเด่นของยางตัวนี้นะครับ แล้วก็แก้มยางเนี่ย จะมีความเป็นคลื่นเพื่อไว้เพิ่ม traction เวลาเราลุยโคลน ลุยดิน ลุยทราย ลูกค้าที่ต้องการยางที่เวลาลุยแล้วต้องการลดขนาดลมยางลงมา ให้ลมน้อยกว่าปกติเพื่อได้ลุยได้เต็มที่นะครับ แล้วก็แก้มยางเนี่ยภาษาอังกฤษเขาเรียก triple side wall นะครับ หรือแก้มยางหนากว่าปกตินะครับ หนาถึงสามชั้นนะครับ ตัวนี้ ยางตัวนี้เป็นขนาด สอง หก ห้า เจ็ด ห้า สิบหก นะครับ สามารถใส่รถกระบะตัวสูงรุ่นใหม่ๆได้ ไม่ว่าจะเป็น Ford Ranger Toyota Revo หรือจะเป็น เอส ยู วี ตัวใหม่ๆ จะเป็น Ford Everest Toyota Fortuner Isuzu Mu X ใส่ได้นะครับ ลักษณะการใช้งานถ้าเน้นวิ่งทางเรียบเป็นหลักนี่ จะไม่แนะนำดอกในลักษณะนี้นะครับ เพราะใส่ไปแล้วอาจจะมีเสียงดังนะครับ คราวนี้เหมาะกับลูกค้าประเภทที่ต้องการลุยหิน ลุยทราย ลุยโคลน หรือต้องการยางที่มีความแข็งแรงทนต่อการบาดตำสูงนะครับ ต้องการยางที่สมบุกสมบัน ใช้ความเร็วในทางทุรกันดารนะครับ ยางตัวนี้มี Speed Index หรือดัชนีความเร็วที่ คิว นะครับ ซึ่งหมายความว่ายังไงครับ หมายความว่าสามารถใช้ความเร็วได้นะครับ ในทางที่เป็นโคลน เป็นดิน เป็นหินนะครับ แล้วก็ถ้าเราดูลักษณะของดอกยางนะครับ ถ้าลูกค้ามองดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะไล่ระดับ ไล่ระดับ สูงกลางต่ำนะครับ ซึ่งช่วยให้